สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับโซดาน้ำได้โพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนโดยมีข้อความดังนี้ครับกราบเรียน FC ที่เลือกยืนเคียงข้างกับลุงพล ก็ขอให้ท่านมั่นใจได้เลยว่าท่านเลือกยืนอยู่กับฝ่ายที่ถูกต้องแล้วส่วนพวกที่ยืนอยู่กับฝ่ายผีเปรตและสัมภเวสีก็ต้องถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมตั้งแต่ชาติปางก่อนที่ดลจิตดลใจให้เห็นผิดเป็นชอบไปเช่นนั้น ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายได้มาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าผมก็ยังมั่นใจว่าเลือกข้างถูกคนครับถัดมานะครับบอกว่าเปรตทำไมหัวล้านงงใครรู้บ้างถัดมานะครับบอกว่าเปรตต้องมุดขึ้นมาจากนรกกว่าจะผ่านชั้นดินชั้นหินมาได้ผมเลยไม่เหลือฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าอันนี้ก็ไม่แน่เสมอไปครับบางทีฝ่ายเทวดาก็หัวล้านได้เหมือนกัน ยังหาข้อสรุปที่ชัดเจนบ่ได้นะถัดมานะครับบอกว่าเชื่อและจะเคียงข้างลุงกับป้าตลอดไปถัดมานะครับบอกว่ายังเชื่อมั่นลุงพลไม่ได้ทำค่ะถัดมานะครับบอกว่า1,000,000%อยู่แล้วลุงไม่ทำแน่ๆเขารักหลานแล้วจะฆ่า ทำไมน่ะอีแม่คิดโง่ๆถัดมานะครับบอกว่าความจริงใจความเปิดเผย และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนายชัยพลวิภาคือผู้บริสุทธิ์ถัดมานะครับบอกว่าจริงค่ะคุณโซดาน้ำป้าก็เชื่อเช่นนั้นอยู่ฝั่งที่ถูกต้องถัดมานะครับบอกว่าเชื่อค่ะคนที่ยืนเคียงข้างลุงพลเป็นคนดีมีสติสมองที่ดีไตร่ตรองแล้วว่าใครผิดใครถูกแล้วคำที่บอกว่า ข้างไข่น่ะ มันเป็นคำพูดของพวกจิตสกปรกและต่ำตมค่ะถัดมานะครับบอกว่า ติดตามลุงกับป้าตั้งแต่วันแรกที่ยังเหมือนเดิมค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ายืนหนึ่งเคียงข้างลุงพล FC จากหาดใหญ่ถัดมานะครับบอกว่า ถึงลุงจะผิดก็คิดว่าต้องมีอะไรบีบลุงหรือทำให้ลุงตกอยู่ในสถานการณ์นั้นแต่เชื่อว่าคนที่คิดทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้ไปรับไปส่งพระได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมย่อมมีความดีมากพอสมควรละค่ะ โดยเฉพาะความเมตตาถัดมานะครับบอกว่า อยู่ข้างลุงตลอดครับถัดมานะครับบอกว่า ถ้าคนจะคิดไม่ดี โดยสันดานคนคนนั้นจะไม่เข้าวัดเข้าวาดอก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับป้าแตนครับอย่าไปฟ้องใครให้เสียเงินเสียทองเลยเสียเวลาเลย อีแค่คดีที่มันต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็ติดคุกจนลูกเมียมันลืมแล้วว่ามีผัวมีพ่อติดคุก โดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า แต่ก็อยากให้มีบทเรียนกับแปะบ้างจะได้ไม่ไปสร้างเวรหรือก่อกรรมกับใครอีก ฟ้องเรียกเงิน เอามาทำถนนราดยางให้วัดก็ได้ ถัดมานะครับบอกว่าฟ้องมันเลยจะได้ขึ้นศาลทุกวันไม่มีวันหยุดไม่ต้องพักผ่อนให้สมกับที่เถยชอบทำกรรมกับคนอื่นไว้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าแตนบ่ต้องว่าสั้น ถัดมานะครับบอกว่าป้าว่าน่ะอีเจ๊มันอาจจะแอบไลน์หายายแตน อ้อนวอนให้ฟ้องปัวมัน หนักๆให้ติดคุกนานๆ ถัดมานะครับบอกว่า ฟังไลฟ์สดทนายสมเกียรติเหมือนป้าแตนจะใช้ทนายท่านอื่นฟ้องค่ะ ทนายสมเกียรติบอกว่าถ้าป้าตัดสินใจ ได้แล้วจะส่งเอกสารทั้งหมดไปให้ รอป้าตัดสินใจถ้าเดาใจป้าแตนหลังจากตามส่องชีวิตมาเป็นปี คิดส่วนตัวนะครับเหมือนป้าไม่อยากฟ้องแต่ในใจเราน่ะ FC ป้าแตนอยากให้ฟ้องใจจะขาดแต่สุดท้ายก็แล้วแต่ป้าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า คนอย่างแปะจะฟ้องหรือไม่ฟ้องกลับ ก็ ไม่ทำให้แกสำนึกได้หรอก แก ใช้มโนทิพย์ว่าสิ่งที่แกทำทั้งหมดคือความดีแกปลูกฝังสมองแกมาตลอดว่าแกทำดีจนเป็นความเชื่อไปแล้วคำว่าเวรกรรมใช้กับแปะ ไม่เป็นผลค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าป้าแตนอย่าเสียงดังไปจุจุจุ ฟ้องเงียบๆเอาไว้ ดังตอนขึ้นศาลถัดมานะครับบอกว่าแจ้งไปเถอะค่ะถือว่าเป็นของแถมให้ทะแนะมันหน่อยถัดมานะครับบอกว่าคนเลวต้องเพิ่มเงินให้มันอย่าไปสงสารเชื่อเถอะถัดมานะครับบอกว่า พี่คมขอเป็นความรู้ไอ้คนที่โอนเข้าไปบาท2บาทน่ะ ถ้าจะเอาผิดเขาได้ไหมเพราะทำให้เสียหาย29สตางค์ถัดมานะครับบอกว่า ให้มันใช้กรรมเป็น กรณีไปนะฟ้องให้มันเพิ่มอีกป้าขนาดนี้น่ะมันยังไม่สำนึกเลย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณโซดาน้ำได้โพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่ม Facebook คนรักลุงพลป้าแตนโดยมีข้อความดังนี้ครับ เมื่อไอสัตว์จัดแจงแจ้งความป้า ด้วยข้อหาพาคนร้ายหนีหมายศาล ถ้าคดีที่แจ้งเพื่อแกล้งกัน หมายเหล่านั้นจงเรียงหน้าไปหามึง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกเม้นว่าไม่แปลกใจครับ เพราะชีวิตมันอยู่ในยุคคนจันไรเป็นใหญ่ทุกมิติ ตั้งแต่ฟ้าจรดเหวจะหวังอะไรจากความเป็นธรรมชาติได้ เพราะมันไม่ใช่ธรรมชาติ มันเป็นพวกปรสิตในคราบนักบุญ ถัดมานะครับบอกว่า 1. หมายจับ ลุงพลศาลมุกดาหารอนุมัติเมื่อวันที่อะไรเวลาไหน 2. ออกหมายจับแล้วแจ้งให้ลุงพลทราบหรือไม่ ถ้าแจ้งแล้วแสดงว่ารับรู้แต่ไม่อยู่ให้สันนิษฐานว่าหนีโอเค แต่ถ้าไม่แจ้งให้ลุงพลทราบและลุงพลไม่อยู่ถือว่าไม่ใช่เป็นการหลบหนี 3. วันที่ศาลออกหมายจับลุงพลทำไมไม่เข้าไปจับกุมเลยศาลคงไม่ออกหมายจับตอนพระอาทิตย์ตกดินแน่ๆ 4. วันรุ่งเช้าตำรวจนำหมายจับไปจับกุมลุงพลแต่ลุงพลไม่อยู่ ช่วงนี้ลุงพลอยู่กับทนายตั้มที่กรุงเทพมหานคร และรู้แล้วว่าศาลออกหมายจับเมื่อวานทนายตั้มเลยพาลุงพลไปมอบตัวที่สตช.แต่ตำรวจไม่รับมอบอ้างว่าหมายจับออกที่ไหนให้ไปมอบตัวที่นั่น 5. เมื่อไม่รับมอบตัวลุงพลในขณะที่อยู่ในสตช.แต่จะจับลุงพลแทนจนในที่สุดต้องไปมอบตัวที่อื่น ไม่รู้ว่าที่สน.ปทุมวันหรือเปล่า 6. จากเหตุการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมาน่าจะทางฝ่ายเจ้าหน้าที่มึงอยู่แล้วว่าต้องจับกุมและไม่รับมอบตัวเด็ดขาดเพื่อจะเอาไปอ้างกับศาลมุกดาหารตอนขอประกันตัวว่าลุงพลมีเจตนาหนีหมายจับโดนจับกุมตัวไม่ได้มอบตัวเลยขอคัดค้านการประกันตัวลุงพล 7. ในการประกันตัวทำไมต้องให้แม่ผู้เสียหายมาคัดค้านการประกันตัวแถมยังพาพยานมาให้การสนับสนุนการไม่ให้ประกันตัวซึ่งภายหลังการตอบคำถามกับทนายผู้ต้องหาแม่ผู้เสียหายกับพวกยอมรับว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนดำเนินการให้มาคัดค้านการประกันตัว 8 แค่นี้ก่อนครับยังมีอีกความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับตำรวจเล็กเอาผิดตำรวจใหญ่หรืออดีตอันหอมหวานกลับมาเหมือนเดิม FC ลุงหลายแสนกลับมาสามัคคีด้วยวิธีหนามยอกเอาหนามบ่งแม้บางท่านไม่เข้าใจต่อว่ามา ก็ไม่เป็นไรหรอก กิ้งกือร้องทุกข์ว่า ป้ากับเพื่อนๆพาลุงหลบหนีหมายจับ ตำรวจใหญ่สุวัฒน์ใช้วิธี หมาหยอกไก่ ปล่อยข่าวเรื่องหมายจับ ให้ทีวีไทยรัฐ ประโคมข่าวตอน4 ทุ่ม การทำแบบนี้คือผิด การประกาศข่าวจึงเป็นแค่ข่าวโคมลอย ใครเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ ไม่มีผลทางกฎหมาย เมื่อไก่หลายตัวบินออกจากบ้านเข้ากรุงเทพ หมาหรือคนเฝ้าดู หลงกลเพราะอ่อนเชิง จับกลางทางไม่ได้ ป้าจึงพาลุงมอบตัวในสตช.สุวัฒน์จึงเสียแต้มคูหรือเหลี่ยมเชิงของทนายกับลุงป้าชนิด ฟ้าถล่มดินทลาย สุมอกจนจุก แค้นนี้ต้องชำระ ป้ากับเพื่อนไม่มีเจตนาพาลุงหลบหนี ย่อมไม่ผิด เพราะหมายจับมาตอนเช้า หมายจับมีผลเมื่อพบตัว แล้วอ่านให้ผู้ต้องสงสัยฟัง เหมือนที่ลุงนั่งฟังตำรวจอ่านหมายในสตช.ป้าเป็นภรรยาพาหนีได้ศาลไม่เอาผิดค่ะ การร้องทุกข์จึงต้องมีเหตุผล ถ้าจะเอาคำประกาศทางทีวีว่ามีหมาย งานนี้สุวัฒน์ต้องหาคนปล่อยข่าวรั่ว มายืนยันแสดงตัวก่อน เพราะทำผิด ทีวีก็ผิด เข้าตำรา เอาผิดเขาเข้าตัวเรา แล้วแบบนี้ตำรวจเล็กจะกล้าสอบเอาผิดตำรวจใหญ่สุวัฒน์ไหมล่ะ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ